โอเค สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง WhatGG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสายฟาร์ม เอาไว้หาเงินหาทอง แล้วก็ปกป้องตัวเองได้นิดหน่อย ในบิวราคา 140,000กับ 150,000ครับ โอเคก็เริ่มกันเลยนะอาวุธก็ใช้เป็นดิวมันอ่านว่า dualsword อะ dualsword ก็ dualsword
Dual sword.
ก็เหมือนเดิมนะ skill 1ตีได้ Heroic Charge skill 2ก็ล็อกขาที่เลือกเป็นล็อกขาเพราะว่าเราไม่มี CC นะแล้วก็ ulti เนี่ยโดดเข้าไปไม่มี CC อะไรเลย แต่ว่า <laughs> เราจะตีเร็วขึ้น 50% ตีแรงขึ้นอีก 50% นะของการโจมตีธรรมดานะก็จะฟันเร็วหน่อยแค่นั้นเอง หัวที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นหัวยาพิษนะเสื้อลบ buff แล้วก็เท้าเหล็กอะไรก็ได้ แต่ผมชอบใช้เท้ายักษ์อะมันถูกดี ยาก็ใช้เป็นยา resist นะเอาไว้ trade แล้วก็ อาหาร damage โอเค แล้วก็ไปลงสถานที่จริงกันเลยฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เจอคนแล้วนะครับ วิธี combo ก็ skill 1 3ทีฮะ เก็บเอาตามทางได้เลยนะ อย่าลืมที่จะเก็บมอนเอาไว้ด้วยนะ จะได้มีที่เก็บชาร์จนะ เปิดด้วย skill ulti ฮะ แล้วก็ล็อกขา แล้วก็ตีธรรมดาไปเรื่อยๆนะ กดหัวยาพิษ จะตีไปทำไมเนี่ย โอ้เจอศัตรูโหดแน่นอน สังเกตฮะ ตาไหนผมได้สมุนที่ตายทุกรอบ <laughs> ไม่เคยเหลือ จ้าเอ๋สวัสดี ประตูผมอยู่ไหนเนาะ โอ้โหสายหมัด ของเขาดีอยู่นั่นน่ะ จะเอาไงวะเพื่อน ไม่มีว่าอะไรให้ลบ <laughs> มันมีแต่มันจะลบเราอะ ก็คงไม่เปลี่ยน skill ต่อยมาเลยผมว่า เอา skill นี้ไปกันแล้วกัน
Can you hear, can you hear, can you hear my voice?
มาแล้วนะ
Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh, all the lights going dark and my hopes destroyed. Help me, is anybody there? Save me, I'm running out of air.
เอ้เปิดเป็นวงแล้วหายแฮะ ยื้อกันสุดฤทธิ์ อย่าลืมนะฮะอยู่ตรงที่ที่เราเก็บชาร์จได้นะครับ เขาพยายามจะล่อเราไปที่อื่น เขาจ้องจะเล่นคุณ เก็บชาร์จ เก็บชาร์จ
It's so dark out here in space, and it's been so long, been so long since I've seen a face. My eyes are shut, but I can see the void between you and me. And I feel like
เขาก็ยังเล่นไคอยู่เหมือนเดิม
Help me, is anybody there?
เอาไอ้เฮ้ย หลอนได้ใหญ่แล้วเรา สลับ skill กันไป อุ้ยเหี้ยโดนอีก เอาละชิบหายแล้วคราวนี้มันได้เปรียบเราแล้ว
From the sun, beyond stars, I hear their song. They're coming closer, talking without sound, calling me home. Calling out Mayday.
ต้องรอไอ้เจ้าตัวนี้นะ เข้าไปใกล้มันเลย
Save me. I'm running out of air.
ครับเสีย skill แล้วก็หนีแล้วครับ เขามี2ชาร์จแล้วนะ ไล่เลยนะครับ โอเคก็อยู่แถวๆนี้แหละ นั่นไง ก็มีทางวนอะวนไปเรื่อยๆเชื่อผม
Still and silent, calm before the storm. Gold and diamonds, truth behind the dawn, into the night, out of the dark, into the sky, chasing the stars. All that we say, all that we are, waiting to fly.
โอเค5ชาร์จแล้วครับ5 stack
Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria.
8ชาร์จนะ
Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
2,000แล้ว เอาละน่าจะไปตีหินหนีแน่ๆเลย โอ้โห โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย 270,000 โอเค โอเคมันก็ประมาณนี้นะเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะถ้าเขาหนีอ่ะ ดูด้วยนะถ้าเราเสียเปรียบก็อย่าไปไล่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปไฟต์ต่อไปกันเลย แล้วทุกคนถามว่าอ้าวพี่แล้วไอ้บิวนี้มันฟาร์มยังไงแบบว่ามันเป็นบิวหาตังยังไง คุณดูลองที่ผมตีบอสแล้วครับ เป็นไงฮะไวหรือเปล่า คิดถึง2 นาทีเปล่าไม่รู้บอสเนี่ย ไวมากเลยนะฟันจัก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  โอเค ถ้าจะเอามาฟาร์มก็ถ้าไม่กดเสาก็ฟาร์มสบายเลยคือแบบฟาร์มยาวๆ สายแรดก็แรดได้นะสายเนี่ยคือวิ่งผ่ามอนแล้วก็ ตีเก็บชาร์จอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้ววิ่งไปเรื่อยๆ พอถึงเสาก็ตีแล้วก็หนี ถ้าคิดจะมาแรดก็เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อวินวอล์กก็ได้ครับ แล้วเปลี่ยนเป็น skin วินวอล์ก เท้าก็เอ้ยเท้าเป็นเท้า8เกียร์ ที่ตรงนี้ขาวๆอ่ะ Soldier Boot เนี่ย skin เท้า8เกียร์เนี่ย rat ได้ดีกว่านะ แล้วก็หัวเปลี่ยนเป็นเตะ แค่นั้นเองก็ rat ได้แล้ว สบายๆ ฟาร์มต่อไปยาวๆ เดี๋ยวแนะนำนะ ได้สัก 2-3 แสนก็ไปเก็บก่อน โอเค ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวไปรอดูตอนตุ้ย <laughs> เดี๋ยวไปรอดูตอนเจอคนเลย โอเคนะครับ ก็ได้เจอกับคนแล้วนะ ดูกันมันไปทางไหน น่าจะเป็นตีบอสตัวนี้นะ โอเค เราเดินตามมันไปได้เลย โอเค เขาแจ้งเตือนเราแล้วนะ เอ๊ะ ทำไมมันสิงเสาเหมือนเคมอแน่ๆเลยวะ เอาไงดีวะ เอาตีเสาแตก จิ้มหน้า เรียบร้อยกูแตกไอ้สัส <laughs> โอเคนะ เราเจอสายเมตาเราไม่ไหวเยอะแล้วแหละ เอาเสื้อดูดเลือดนะ เมื่อกี้นี้ถ้าไม่โดนดูดเลือดก็น่าจะชนะ อีกอย่างหนึ่งผมกดเสื้อลบบัฟไปด้วยแหละ โอเค ดีนะ ได้มา18,000 เฮ้อ เดี๋ยวไปเจอคนรอบต่อไปเลย โอเคเราก็เจอกับคนแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะ จะเจอสายเมตาอีกไหม ประตูกำลังมาหาเราแล้วนะได้ยินเสียงแว่วๆ โอ้ยแตกไอเวน โลกไปหน่อย โอเคผมว่าสายนี้ไม่ค่อยเหมาะกับ PVP เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ก็เอาไปฟาร์มก็น่าจะดีกว่านะ พอป้องกันตัวได้ เป็นบางบิวนะโอเคก็ฝากไปเท่านี้นะใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ไว้เราจะมาแตกกันบิวไหน ก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Sound. Sound.